PD Expo 2024 ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิผู้พิการขับเคลื่อนเมืองธุรกิจสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ ประจำประเทศไทยและพันธมิตรจัดงานใหญ่ส่งท้ายปี Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 8 ในวันที่ 12-15 ธันวาคม 2567 ณ ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดแตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน โดยมีเป้าหมายหลัก 4 ประการคือ 1. ร่วมขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ ธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และธุรกิจไม้เพื่อทุกคน 2. ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมในสังคม ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพและบทบาทผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 3. รองรับสังคมผู้สูงวัยโดยการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้านวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการ ผู้ที่ใช้รถเข็นและครอบครัวรวมถึงกลุ่มคนที่รักสุขภาพ 4. การออกแบบบ้านที่อยู่อาศัยสถานที่และหรือบริการที่มีอารยสถาปัตย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม ให้การเข้าถึงสถานที่และบริการสาธารณะต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการ ผู้ที่ใช้เก้าอี้รถเข็นและครอบครัวค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางพี่อ๋อยกฤษณะนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเปิดงานในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์จัดมา 8 ปีแล้วนะครับแถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายวงการสะท้อนให้เห็นนะครับถึงความตื่นตัวในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบอารยสถาปัตย์หรือว่า Friendly Design ประเทศไทยของเรานับวันจะมีทั้งผู้สูงอายุและพี่น้องคนพิการเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นการมีมหกรรมเช่นนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นและจะลดช่องว่างระหว่างความพิการหรือว่าทำให้พี่น้องที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนั้นมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับวันนี้ก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับทั้งด้านยานยนต์ด้านนวัตกรรมที่จะใช้กับบ้านหรือแม้แต่สิ่งที่จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำให้พี่น้องผู้สูงอายุหรือคนพิการนั้นมีอิสระในการใช้ชีวิตได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับพี่อ๋อยที่ได้กับทีมงานนะครับที่ได้จัดงานดีๆเช่นนี้นะครับวันนี้เราจัดกันถึงวันที่ 15 ใช่ไหมครับพี่อ๋อย
ใช่ครับ
นะครับก็รีบมานะครับก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับแต่ถ้ารถยนต์คงยังไม่หมดนะพี่อ๋อย นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในปีต่อๆไปนะครับทางพี่อ๋อยและทีมงานจะจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนำสิ่งดีๆครับมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องคนพิการ พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มที่ต้องการใช้อารยสถาปัตย์นะครับขอให้จัดงานดีๆเช่นนี้ไปทุกๆปีทุกๆปีครับ
ครับวันนี้ได้มาขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งเรื่องของมหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม นะครับมหกรรมอารยสถาปัตย์ครั้งที่8นะครับซึ่งผมเองก็ได้มาร่วม นะครับเกือบทุกปีนะครับที่ได้มีการจัดของทางพี่อ๋อยนะครับ ผมคิดว่าในปีนี้นะครับสิ่งที่เราได้เห็นความแตกต่างมากมายก็คือเรื่องของจำนวนคนนะครับแล้วก็พันธมิตรต่างๆที่เข้ามาร่วมนะครับผมคิดว่าทุกฝ่ายให้ความสำคัญในเรื่องอารยสถาปัตย์แล้วก็ที่สำคัญคือให้ความร่วมมือครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่อ๋อยเองเนี่ยได้ทำและประสบความสำเร็จนะครับก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มีความเสมอภาคได้รับการบริการนะครับแล้วก็ได้เข้าถึงนะครับเหมือนกับที่บอกครับว่า ในเรื่องของความที่ว่าในสโลแกนในปีนี้ว่าไงนะพี่อ๋อย
แตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันครับ
คือแตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเป็นสโลแกนที่มีความชัดเจนมากนะครับแล้วก็ในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผมก็ได้นำทีมนะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมในงานอารยสถาปัตย์ มาตลอดนะครับแล้วก็ได้มองเห็นถึง แนวโอกาสในการที่จะร่วมมือในการที่จะให้อุตสาหกรรมต่างๆได้เข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าและบริการนะครับก็เพื่อสำหรับคนทุกคนตามสโลแกนที่ทางพี่อ๋อยได้วางไว้นะครับเพราะว่าจะได้ให้ทุกฝ่ายมีความสุขร่วมกันมีความเท่าเทียมมีความเสมอภาคซึ่งกันและกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับเพราะฉะนั้นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรของอารยสถาปัตย์ตลอดไปครับขอบคุณครับ